สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องจูเนียร์จะมารีวิวคาเฟ่ลูกหมูสามตัว
เขามีโปรใหญ่
อ๋อมีโปรพิเศษเหรอครับวันนี้
วันคริสต์มาส
วันคริสต์มาส บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สำหรับคาเฟ่ลูกหมูสามตัว
เย็นชื่นใจ
เย็น เย็นหรือร้อน
ร้อน
จริงๆคือร้อนใช่ไหม
ใช่จริงๆร้อน
ใช่บรรยากาศของเขาก็จะเป็นแบบบรรยากาศแบบสวนๆเนาะ
แบบปลาปลาปลา
มีสวนมีป่าแล้วก็มีท้องร่อง
ใช่มีแบบ
แล้วก็มีกังหันน้ำ
มีน้ำแหละ
ใช่เดี๋ยวให้น้องจูเนียร์พาไปดูข้างในเลยนะ
มีข้างใน ร้าน โอ้ มาต่อ
อะไรนะ
มาต่อแล้วค่ะมันเขาจะทำไม ดอกไม้แช่น้ำอยู่
นี่ก็ ตรงนี้เขาเรียกว่าอุโมงค์
แถมเราก็มีเรือแถมมีเรือด้วย
อะไรนะตรงเนี้ย
แถมมีเรือด้วย
เรือลูกหมูสามตัว
ใช่แล้วก็หมาชื่อ
หมาป่า
นี่ น้องหญิงเรียกแล้ว
อ่ามาเลย
นี่คือสะพาน
เดี๋ยวน้องจูเนียร์จะไปหาที่นั่งเนาะที่นั่งชิลกันดีกว่านะ
ใช่ค่ะ เอา
เอาครับจูเนียร์ถึงที่นั่งชิลแล้วทุกคน จูเนียร์เอาเมนูอะไรดีครับวันนี้
ถ่ายด้วยมีเมนู
มีเป็นเมนูน้ำอ่ะเอาน้ำอะไรครับ
หนูชอบน้ำหนูชอบน้ำไมโล
น้ำในสวนน้ำไมโล
ใช่เนี่ยไมโล
โอเค
เอิม เราก็มีเอิม
อันนี้เป็นเมนูพิเศษที่น้องหญิงสั่งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะพิเศษมากๆ
พิเศษมากเอามาดูกันว่าเป็นเมนูอะไร
พิเศษ พิซซ่า
นี่พิซซ่าเป็นพิซซ่าปูอัด
อุ้ยดูแผ่นสิดูแผ่นสิ
กุ้ง
มองด้วยอุ้ยมาแล้ว
อีกเมนูนึงมาแล้วคืออะไรอ่ะ
ไก่ทอด
นี่มาเสิร์ฟแล้วครับข้าวผัดอเมริกัน
อู้ และนี่คือ ซอสที่เรามี
นี่อีกเมนูหนึ่งข้าวผัดอเมริกัน
พี่เต้เนี่ย ก็มี
ใครจะกินข้าวผัดอเมริกันยกมือขึ้นนี่น้องอิงก็จะกินเดี๋ยวเรามาดูพิซซ่าก่อน พิซซ่าน่ากินมากเลยอันนี้จะเป็นพิซซ่าอิตาลี
พิซซ่าอิตาลี แม่เดี๋ยว
พิซซ่าเตาถ่านด้วยเนาะ
เดี๋ยวอย่าบอกว่ามันมีสับปะรด
นี่ชีสยืดมากเลยอุ้ยน้องอิงน้ำลายไหลเหรอ
นี่ค่ะ
ฮะน้ำลายไหลเมื่อกี้ใช่ไหม อุ้ย
ใส่ซอสไหม
ใส่เนี่ย
พิซซ่ามาเสิร์ฟแล้วครับ
อุ้ยฟังเสียง
อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงกรอบมาก
อ๋อ
เสียงกรอบเนี่ย
เอาลองดูสิพิซซ่าอร่อยไหม ยกเลยยกเลย
อือเชีย
กิน
น้องหญิงเป็นไงบ้างอร่อยไหมพิซซ่า อื
อืม
ม
ดู ชี้เยิ้ม
อุ้ย จริงเหรอเอาลองชิมดูสิ อืมรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
อืม สี่คน
นั่งได้สี่คน
โอเค
มาตรงนี้สิมาตรงนี้สิ
จูเนียร์ไปไหนอ่ะ
บ๊ายบาย
จูเนียร์ออกล่าขุมทรัพย์แล้วล่ะ มาแล้วมาแล้ว ได้ไหมขุมทรัพย์ไปล่าขุมทรัพย์มา น้องอิงโบกมือหน่อยจูเนียร์โบกมือหน่อย เป็นยังไงบ้างไปล่าขุมทรัพย์ได้อะไรมาบ้างอ่ะ
ไม่เจอ
ไม่เจอจริงๆเหรอ
มาตรงนี้สิมาตรงนี้สิอยู่ใต้ใต้ ขาพ่อหรือเปล่า ใต้ขาพ่อ
อ้าวเรือมาถึงแล้วครับตอนนี้ระวังมือด้วยนะ จูเนียร์เป็นยังไงบ้างสนุกไหม น้องอิง โอ้น้องอิงเก่งจัง เดี๋ยวเราไปดูอีกัวน่ากัน
ตรงบ้างอ่ะ
น้องอิงไปดูอีกัวน่ากัน
ยึดอยู่ในรถ เต่า
มีเต่าด้วย เต่าด้วยจูเนียร์ตัวเบ้อเลย
ตัวเล็กมา มาดูเต่าตัวเล็กเร็ว
จูเนียร์อีกัวน่านะ นี่ครับผมอีกัวน่า
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้ตัวเบ้อเลยอีกัวน่า
ตัวแล้วก็มีกระต่าย
เอ้นี่เจอกระต่ายด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้คาเฟ่ลูกหมูสามตัว
ก็จบลงไปแล้วครับสำเอ่มอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสวัสดีครับ บ๊ายบาย